กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม กับช่วงรอยเรื่องลี้ลับนะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญเช่นเคยนะคะ อาจารย์อ้ายแล้วก็คุณเก่ง อาจารย์อ้ายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเก่งสวัสดีค่ะ คุณเก่งนะคะ หรือว่าคุณธรรมรงค์คงคลายนั่นเอง ซึ่งวันนี้เป็นแขกรับเชิญพิเศษของเรานะคะ ก่อนอื่นต้องถามคุณเก่งก่อน เพราะว่าประสบการณ์วันนี้เป็นประสบการณ์ที่หลายคนคงจะไม่อยากเจอเป็นแน่นอนคุณผู้ชม หลายท่านเคยได้ยินประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการระลึกชาติ แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องราวของการที่คุณเก่งเนี่ยได้เข้าไปสัมผัสกับสถานที่ที่เรียกว่านรก เป็นยังไงบ้างคะคุณเก่ง
ก็ตอนนั้นผมนอนหลับแล้วก็ฝันไปครับ
อืม
ฝันไปผมเดินไปบนถนนเส้นหนึ่งครับ แล้วก็มีต้นไม้สอง สองฟากฝั่ง
ค่ะ
เป็น เป็นต้นไม้นี้ตายหมดเลยครับ
อืม
ตาย ตายหมดเลยก็ผมก็เดินไปเรื่อยๆไปเจอสมุดอยู่เล่มหนึ่งครับ ประมาณเท่าสมุดโทรศัพท์
ค่ะ
แล้วผมก็หยิบสมุดอันนั้น หยิบขึ้นมาเสร็จ แล้วผมก็กางออกดู แล้วพอผมกางเสร็จ สมุดก็ใหญ่ขึ้นมาครับ
อืมจากสมุดเล่มเล็กๆที่ที่เราเปิดเป็นทั่วไปเนี่ยกลายเป็นเล่มใหญ่เลย
ใหญ่ ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วผมก็สั่งสมุด ก็มีคนพูดขึ้นมาด้านหลังบอกว่าให้ ให้ผมอะสั่ง สั่งในสมุดให้เปิด
อืม
ผมก็หาชื่อแบบญาติพี่น้องครับ
อืม
พอเปิดไปก็ไม่มี
อืม
แล้วผมก็สั่งให้สมุดเปิด เปิด เปิดไปเรื่อยๆ ก็ไปเจอมีคนคนหนึ่งครับ คือชีวิตเขาแบบชะตาเขาขาดอะครับ เขาเขาไม่สบาย
อืม ค่ะ
เป็นชื่ออักษรสอเสือครับ
เดี๋ยวถามย้อนกลับไปนิดนึงว่าก่อนหน้านี้คุณเก่งเคยมีประสบการณ์การสัมผัสสิ่งที่ลี้ลับหรือว่าสิ่งที่เหลือเชื่อเช่นในส่วนของเรื่องวิญญาณหรือว่าสัมผัสพิเศษอะไรก่อนหน้านี้ไหมคุณเก่ง
ส่วนมากจะสัมผัสกับพวกเทพอะครับ
พวกเทพ
พวกเทพแล้วก็พระเกจิอะครับ
อืม ตัวคุณเก่งเองเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่นั่งสมาธิหรือมีการทำพวกวิปัสสนากรรมฐานอะไรแบบนี้ก่อนไหมคะก่อนหน้านี้
นั่ง ก็นั่งครับ
อืม
นั่งแต่ใช้เวลานั่งประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมง
ตอน ตอนมหนึ่งครับ
โอ้
แต่อายุยังน้อยๆอยู่
ก็นานพอแล้ว
ครับ
อืม
แต่ทานเนื้อไม่ได้เลยครับ ตั้งแต่ตอนมหนึ่งครับ
ค่ะ
อื
อืมอ่ะโอเคพอหลังจากที่คุณเก่งเองก็คือเห็นรายชื่อซึ่งจริงๆแล้วอาจารย์อ้ายคิดว่าเป็นสมุดอะไรอะคะ
คือตอนแรกเลยก็ ก็คุยกับ กับคุณเก่งนะคะ เพราะว่า
อืม
ในความรู้สึกแรกเนี่ยคิดว่าเป็นสมุดอะไรนะคะ เขาก็บอกว่า เออ เขาก็งงๆเหมือนกัน แต่ว่าพอได้สัมผัสแล้วเนี่ยสมุดมันใหญ่ขึ้น
ค่ะ อืม
นะคะ ก็เลยคุยกันว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นการมีรายชื่อเนี่ย ก็ทำให้แบบเซนส์เนี่ยมันแวบขึ้นมาว่า เอ๊ะ มันเหมือนเป็นสมุดบัญชีรายชื่อ
อืม
อะไรบางอย่างหรือเปล่า
ค่ะ
นะคะ แล้วก็คุณเก่งบอกว่า เออ มันเป็นรายชื่อที่มีอักษรสอเสือเนี่ย
อืม
แล้วก็ได้บอกว่าจะตายเมื่อไหร่
อืม
แล้วก็นึกถึงว่าสมุดอันเนี้ยก็คงหนีไม่พ้นในส่วนของปรโลกหรือว่านรกภูมิแน่ๆ
อืม
นะคะ เฮ้ย เราคิดไปเองไหมนะคะ
ค่ะ
ตอนแรกยังบอกว่า เอ๊ะ ใน ใน ในขณะนั้นเนี่ย ที่ ที่น้องเขาเกิดนิมิตเนี่ย นั่นคือในสิ่งที่ว่าเราคิดไปเอง เราฝันไปเอง หรือว่าเรากำหนดขึ้นมาหรือเปล่า
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าคุณเก่งก็บอกว่าอักษรสอตรงนั้นนะคะ
อืม
ในที่สุดแล้ววันกับเวลาที่ได้กำหนดไว้ในสมุดว่าเขาจะเสียชีวิต
อืม
เขาก็เสียจริงๆ
ถามกลับนิดนึงตรงที่ว่าคุณผู้ชมหลายท่านที่อาจจะไม่เชื่อหรือไม่เคยสัมผัส
อือฮึ
ในเรื่องลี้ลับเนี่ยอาจจะสงสัยเช่นเดียวกันกับกิ๊บว่าเอ๊ะคุณกินเยอะไปหรือคุณดูหนังอะไรแล้วทำให้คุณกลับไปจินตนาการแล้วคิดเป็นเรื่องราวก็เลยฝันหรือเปล่าช่วงนั้นคุณเก่งได้ดูหนังอะไรเกี่ยวกับเรื่องประมาณนี้ไหมคะหรือว่ามีจิตคิดอะไรเรื่องนี้อยู่หรือเปล่า
ค่ะ อืม อือฮึ อืม อืม
อ๋อ ไม่ครับ ผมก็กลับมาจากโรงเรียนธรรมดา ผมก็นอนหลับของผมไปครับ
อืม
อืม
เหตุการณ์ในช่วงวันนั้นก่อนที่คุณเก่งจะฝันเนี่ยเป็นเหตุการณ์ปกติธรรมดาทั่วไป
ธรรมดา ใช่ครับ
ไม่ได้มีอะไรพิเศษ
ใช่ครับ
อืมโอเคหลังจากนั้นแล้วเมื่อคุณเก่งฝันเห็นสมุดแล้วก็มีการเปิดเห็นรายชื่อแล้วคุณเก่งก็ตื่นเลยเหรอคะ
อืม
ใช่ครับ เพราะตอน ตอนที่ผมจำได้ตอนนั้นประมาณตีห้ากว่าครับ
ตีห้ากว่า
เพื่อที่จะไปทำบุญที่วัดหลวงพ่อโสธรครับที่บ้านก็จะไปทำบุญพอดีครับ
ๆอืม อืมโอเคหลังจากนั้นคุณเก่งก็ได้มีการพูดคุยกับอาจารย์อ้าย
อืม
ครับ
ใช่ไหมคะคุณเก่งอาจารย์อ้ายเนี่ยรู้จักกันได้ยังไงคะแล้วก็มาปรึกษาอาจารย์อ้ายยังไงบ้าง
ก็ไปปฏิบัติธรรมด้วยกันครับ ก็ไปเจอครับ
อืม
ค่ะแล้วก็มีการเหมือนแชร์ให้อาจารย์อ้ายฟังว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ เอ่อ จากการที่เป็นมีครูบาอาจารย์เดียวกันน่ะนะคะก็อาจจะว่าเป็นเหตุหนึ่ง
อ๋อ
เหมือนแบบว่า อย่าง อย่างส่วนหนึ่งที่เราเคยพูดถึงเรื่องพลังกายทิพย์อะค่ะน้องกิฟต์ก็คือว่าถ้าคนเรามีจิตคิดบวก
ค่ะ
หรือว่ามีพลังดีๆเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
พลังในสิ่งที่ดึงดูดพวกเดียวกันมาหากันเนี่ยมันจะมีนะคะก็มีเหตุว่า
ค่ะ อืม
เอ่อ ได้มาปฏิบัติธรรมมาฝึกในเรื่องของการนั่งสมาธิด้วยกัน
ค่ะ
ก็เลยคุยกันถึงเรื่องนี้ขึ้นมา ปรากฏว่ามันก็มาตรงกับตัวเราที่เคยเจอ
อาจารย์เคยมีประสบการณ์เช่นเดียวกัน
เกี่ยวกับพญายมราชหรือว่านรกภูมิเหมือนกัน
อ๋อ
ก่อนนอนปกติเราสวดมนต์ไหว้พระเฉยๆ
อืม
แล้วไปเปิดสมุด เอ่อ หนังสือสวดมนต์ค่ะ ไป ไป ไปเปิดหนังสือสวดมนต์ปรากฏว่าเจอพระคาถา
ค่ะ
เอ่อ บูชาพญายมราช
อืม
ซึ่งเอ๊ะทำไมเราถึงอยากสวดบทนี้จังเลย
อืม ๆ
ก็เลยทำให้หลังจากที่สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนเสร็จเราจะต้องสวดบทนี้เป็นประจำ
ค่ะ
นะคะ ถ้าเกิดวันไหนไม่ได้สวดรู้สึกว่านอนไม่หลับ
โอ้
นะคะ ก็อยู่ดีๆมัน มันมีจิตคิดมาเองว่าอยากจะสวดบทเนี้ย
อืม
นะคะ บูชาท่านเนี่ย สวดมาตั้งแต่มหนึ่ง สรุปแล้วเนี่ยก็คือสวดมาตั้งแต่ประมาณอายุ สิบสอง สิบสาม
ค่ะ
นะคะ จนหลายๆปีก็ยังสวดอยู่
อืม
แล้วก็เคยเกิดนิมิตในลักษณะคล้ายๆกัน แต่ว่าก็เคยมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันว่า
ค่ะ
เอ๊ะเรา
อืม
เราเดินเข้าไปในวัด ลักษณะเป็น เป็น เป็นวัดปกติ
ค่ะ
อีกฝั่งนึงเนี่ยก็คือมีคนใส่ชุดขาวนั่งปฏิบัติธรรมกันอยู่แต่พอเดินมาผ่านเมรุนะคะ
อืม
มาข้างหลังในฝันเนี่ย
อืม
มันเหมือนกับว่ามีคนแต่งตัวเสื้อขาดขาดหรือลักษณะผู้ชายที่เหมือนกับคนกินเหล้าเมายาอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
มีความรู้สึกว่าเขานอนทุรนทุราย
อืม
แล้วเราก็คิดว่า เอ๊ะ อันนี้มันคือสถานที่อะไร
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าเดินไปสักระยะหนึ่งเจอผู้ชายรูปร่างใหญ่
อ๋อ
ใส่โจงกระเบนสีแดง เออ อันนี้คืออะไรก็ตั้งจิตนะคะ ใน ในฝันว่าคืออะไร
ค่ะ
ก็คือเป็นภาพขึ้นมาว่า อันเนี้ยเหมือนกับในนรกภูมิที่เราได้เคยเห็นในรูปภาพ
อืม
หรือว่าเคยได้อ่านว่าในนรกเนี่ยมีลักษณะแบบไหนบ้าง
ค่ะ
ก็คือเลยมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
อืม ก็คือเป็นประสบการณ์ที่ใกล้เคียงกัน
ใช่ ค่ะ แต่ส่วนคุณเก่งเองเนี่ย มีคนใกล้ตัวเนี่ยได้ยืนยัน คือเขาก็สงสัยว่าทำไมเขาถึงได้เจอสมุดขึ้นมานะคะ
อ้อ นั่นน่ะสิ
แล้วเขาก็สงสัยว่าเสียงนั้นคืออะไร แล้วตัวเขาคือใคร ทำไมถึงจะต้องมาเจอสมุดแบบนั้นปรากฏว่าคนข้างบ้าน
อืม
ใช่
อืม อันนี้ให้คุณเก่งเล่าต่อว่าคนข้างบ้านเขาฝันเหมือนกัน
คนข้างบ้านตีเขาเขานั้นคือดวงชะตาเขาแบบถึงฆาตนะครับ
อือฮึ
แต่ยังห้าสิบห้าสิบอยู่ยังมีบุญยังมีบุญเก่าอยู่ครับ
อ้อ ค่ะ
เขาก็จิตเขาเขาหลุดออกไปครับ ก็ไปเจอผมกำลังเดินมาอยู่แต่ยมทูตอ่ะเป็นเป็นเป็นหน้าผมครับ แต่ไม่ใช่ตัวผมครับ
อ้อ
แต่เขามาทักผมว่าน้องเก่งไปไหนมาผมบอกว่าเขาถามว่าใครน้องเก่งบอกก็ที่คุยกันอยู่นี่ไงเขาบอกเขาไม่ใช่ครับเขาคือยมยมทูตจะมาจะมาเอาชีวิตคุณเขาบอกครับ
อืม อืม
เพราะคุณถึงเวลาแล้ว
อืม
ผมก็เดินถือสมุดบัญชีมาครับ
อืม <chuckles>
ครับ แล้วตอนนี้เขาก็ขอขอบอกว่าลูกเขายังเล็กอยู่
อือ ๆ
อย่าพึ่งได้ไหม
อืม
เขาบอก ถ้าอย่างนั้นก็ต้อง ต้องทำบุญ
อืม
เพื่อที่จะได้
ต่อชีวิตอย่างเงี้ยเหรอ
ต่อชีวิตขึ้นมาครับ
อืม
อืม
อย่างงี้ค่ะคุณเก่งอาจารย์อ้าย คือเราเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนรกสวรรค์หรือว่าลักษณะของยมบาลยมทูตต่างๆมาเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
หรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยจากการที่มีนิมิตหรือว่าวิญญาณอะไรก็แล้วแต่มาบอกเนี่ย
อืม
มักจะมีสาเหตุว่ามาหาเราทำไม
อืม
กรณีนี้เหมือนกันอาจารย์อ้ายวิเคราะห์ว่าเขามาหาคุณเก่งหรือให้คุณเก่งเห็นนิมิตแบบนี้เพราะอะไร
อืม คิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยการที่มีจิตผูกพันนะคะ หรือว่าจิตวิญญาณหนึ่งที่ เอ่อ คุณเก่งเองนะคะอาจจะมีความผูกพันหรือว่ามีบุญทำบุญร่วมชาติกันมากับ
อืม
เอ่อ ในส่วนขององค์เทพองค์หนึ่งอาจจะเป็นท่านพญายมราช
อ๋อ
นะเราอาจจะเคยเป็นบริวารท่าน
ค่ะ
เคยเป็นลูกเป็นหลานนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่ อะ พอเรามาเกิดในโลกมนุษย์เนี่ย จิตจิตหนึ่งที่เรามีความผูกสัมพันธ์กับตรงนั้นเนี่ย ก็เกิดให้เรานิมิตขึ้นซึ่งเราก็จะยืนยันได้ว่า
อืม
เออ สิ่งนี้มันมีจริงๆซึ่งพี่
อืม
พี่คนที่ฝันเนี่ยค่ะ คือเป็นคนข้างบ้าน ซึ่งเขาก็ไม่เคยรู้ว่าคุณเก่งเนี่ยเคยนิมิตมาก่อน
อืมก็คือไม่เคยพูดกันเรื่องนี้
ไม่เคยคุยกันเรื่องนี้เลย อยู่ดีๆเขาก็มาถามว่า เอ๊ะ ทำไมเขาฝันแปลกๆ เขาฝันว่าเนี่ยเป็นเก่งเลยเดินมาแล้วปรากฏว่าเขาบอกว่าไม่ใช่เก่ง
อืม
เขาเป็นยมทูตแล้วก็ถือสมุดมาเหมือนกัน
อืม
ซึ่งก็ตรงกับความฝันของของคุณเก่ง
ค่ะ อืม
ก็เหมือนว่ามีอะไรมาย้ำเตือนเราว่า เอ้ย สิ่งที่เรามองเห็นหรือว่าสิ่งที่เราได้เกิดนิมิตเนี่ย มันมีส่วนนะ
อืม
ที่ ที่จะเป็นเรื่องจริงที่ทำให้เรารู้ว่าการทำดีได้ดี การทำชั่วได้ชั่วเนี่ย
อืม
นรกสวรรค์เนี่ย มัน มันมีจริงๆ
ค่ะ
นะคะ
หลังจากประสบการณ์ครั้งนั้นแล้วคุณเก่งเองรวมไปถึงเพื่อนบ้านเนี่ยได้มีการไปทำบุญหรือว่าทำอะไรอย่างที่นิมิตบอกไหมคะ
ค่ะ
เขาก็ไปตักบาตรทำบุญครับแล้วก็ไปปล่อยนกปล่อยปลาอะไรของเขา
อืม ค่ะ ก็คือทำตามที่นิมิตบอกนั่นเอง
ครับ
นะคะในส่วนตัวของคุณเก่งเองจากประสบการณ์ครั้งนั้นแล้วเนี่ยมีประสบการณ์ครั้งต่อๆไปที่เชื่อมโยงกันไหมคะหรือว่ามีลักษณะคล้ายกันไหมเอ่ย
ส่วนมากก็จะฝันเกี่ยวกับพวกเทพอะครับ
อืมเรื่องราวของเทพ
ครับ
ค่ะอาจารย์นะคะลักษณะของคุณเก่งเองก็คือทราบว่าเคยดูดวงตรวจดูชะตากับอาจารย์อ้ายด้วย
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
ลักษณะของคุณเก่งเนี่ยตามดวงชะตาแล้วเป็นยังไงคะอาจารย์
อืม คือครั้งแรกเลยเนี่ย เอ่อ จากที่ก่อนที่จะดูดวงเนี่ย ก็คือจะสัมผัสที่มือเขานะคะ
ค่ะ
ให้เขาเอามือมาสัมผัสที่ไพ่
อืม
แล้วก็ตรงหินตรงนี้
ค่ะ
พอสัมผัสปุ๊บเนี่ยเรามีความรู้สึกเลยว่าในส่วนพลังของตัวเราเนี่ย โอ้โห มัน มันเปิดเยอะมาก ก็เลยมีความรู้สึกว่าน้องนี่มีพลังกายทิพย์ที่ดี
อ๋อ อืม
นะคะ เอ้ย แสดงว่าเขาปฏิบัติมาเยอะ ก็คุย
ค่ะ
แล้วก็จากคุณพ่อคุณแม่เขาด้วยก็ทราบมาว่าน้องนี่ปฏิบัติมาตลอดนะคะแล้วก็จากการที่สัมผัสจากหินเนี่ยขึ้นมาเป็น
อืม อืม
snowflakes ขึ้นมานะคะ
อืม
ก็รู้เลยว่าเซนส์เขาแรงมาก
อืม
แล้วเขาก็จะสัมผัสกับวิญญาณที่แรงๆได้
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะแบบ เอ้ย เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง มันเห็นจริงหรือมันคิดไปเองหรือเปล่า เราเองเนี่ยดูจากในดวงเขาปรากฏว่าดวงเขาเนี่ยนะคะ
อืม
มันเป็นจิตวิญญาณหนึ่งซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับพญายมราชจริงๆ
อ
นะคะคือเปิดมาทีไรก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณ
ืม ค่ะ
นะคะ เปิดมาทีไรหรือว่าการสัมผัสจากหินหรือว่าจากไพ่ก็แล้วแต่เนี่ย จะบ่งบอกได้เลยว่าคนนี้มีจิตวิญญาณที่อยู่ในส่วนนี้
อืม อืม
นะคะ ซึ่งเขาเองอาจจะมีความผูกพัน
ค่ะ
กับในส่วนตรงนี้มานะคะ
อืม
ก็เลยค่อนข้างมั่นใจหลายๆอย่างว่าเอ่อ
ค่ะ
สิ่งที่ เอ่อ คุณเก่งนิมิตหรือว่าจากที่เพื่อนบ้านเองก็ตาม แม้กระทั่งเพื่อนสนิทของเขาที่เคยคุยกันเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาก็เคยสัมผัสลักษณะเคยฝันถึงคุณเก่งด้วยเหมือนกัน
อืม
ซึ่งสองคนเนี่ยไม่เคยพูดคุยกันเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ามันฝันตรงกันน่ะ
มีการสื่อจิตถึงกัน
ใช่ มามาฝันตรงกันว่า
อืม
เอ้ย เห็นคุณเก่งเนี่ยใส่โจงกระเบนสีแดงนะแล้วก็บอกว่าเป็นยมทูตซึ่งมันเป็นจากคนสองคนที่เป็นเพื่อนกัน
ค่ะ อืม
แล้วก็มาเล่าสู่กันฟัง ก็ทำให้เขาแบบ <chuckles> รู้สึกเลยว่า
อืม
เอ๊ะ นี่มันคืออะไร
คุณเก่ง คุณเก่งมีความกลัวหรือว่า
อืม <chuckles>
เขาเรียกว่าไงเป็นกิ๊บกิ๊บคงแบบโห ไม่ไหวนะ ถ้าไปเจออย่างนั้นจริงๆ หรือว่านิมิต คุณเก่งรู้สึกยังไงบ้าง แล้วรู้สึกกลัว รู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อ ไม่กลัวหรอกครับธรรมดาครับ
ไม่กลัว อืมธรรมดาเลยเหรอ
อืม <chuckles>
แล้วตอนนั้นคือ คือคิดว่าสิ่งที่เราได้ ได้รับประสบการณ์ตรงนี้
อืม
ครับ
จริงๆแล้วคุณเก่งได้อะไรจากตรงนี้บ้าง
ก็ ส มันเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติอะครับ
อืม
อืม
ที่คนอื่นไม่มี
ค่ะ
อืม
เราได้นำเรื่องราวของสิ่งที่คุณเก่งเห็นเนี่ยไปแชร์กับคนอื่นไหมคะ อย่างเช่น เกี่ยวกับเรื่องการที่บอกเขาบอกว่าโอเค เออ เราจะต้องรีบทำดีแล้วนะ หรือว่าอะไรประมาณนี้ ได้ไปแชร์คนอื่นบ้างไหมคะ
ก็คุยกับเพื่อน ๆ ที่สนิทกันมากกว่าครับ
อืม
แต่คนอื่นเราก็ไม่ค่อยกล้าจะ
feedback เขาเป็นยังไงอ่ะเขาแบบอยาก
จะ
อยากรู้ว่าคนที่ฟังเรื่องราวแบบนี้โดยเฉพาะอาจจะเป็นเพื่อนสนิทเราหรือว่าคนใกล้ตัวเขามีปฏิกิริยาอย่างไรบ้าง
อืม อืม
เขาก็เชื่อครับ
เขาเชื่อ
ใช่ครับ
อืม แสดงว่าเขาเคยมีประสบการณ์ร่วมกันมาแล้วใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
แล้วบังเอิญว่าคือ
อืม
คือน้องจะเป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นในการที่พูดออกมาในแต่ละอย่างเนี่ยนะคะ
อืม
เพื่อนก็ค่อนข้างเชื่อว่า เออ เขาพูดเรื่องจริง
อืม
นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ชอบจินตนาการ
ค่ะ
นะคะ หรือว่าการวาดฝันบางทีมันก็อาจจะมีการปรุงแต่งได้
อืม ค่ะ
แต่ว่าในส่วนที่การสัมผัสหรือว่าการรู้จักกันมาเนี่ย อาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าเออ
อืม
สิ่งที่น้องพูดเนี่ยค่อนข้างมีเหตุและผล เพราะว่าเราก็พยายามคุยกันหาเรื่องเหตุและผล
อืม
และบางอย่างเนี่ยในการนิมิตเนี่ยมันก็จะเกิดคล้ายๆกันกับตัวอาจารย์ด้วย
อืมที่มีเชื่อมโยงกันด้วยนะคะ
ใช่แล้วก็ในเหตุที่เกิดขึ้นกับตัวเองกับครอบครัวของตัวเอง ในสิ่งที่ฝันถึงท่านพญายมราชเนี่ยก็เคยอึ้งมาแล้วในส่วนตัวของเราเองด้วย
อ๋อ อาจารย์พอจะแชร์สั้นๆได้ไหมคะว่า ว่าในส่วนของอาจารย์เองประสบการณ์อะไรที่อาจารย์คิดแบบว่าโหมันแรงมากเลย
ค่ะ อืม แรงมากเลยตอนนั้นเนี่ยคือ คือตัวเองเนี่ยเคยสุขภาพไม่ดีมานะคะ
อืม
แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยก็ ก็ ก็มีน้องพอดีนะคะทีนี้ช่วงที่เรา
อืม
เอ่อ สุขภาพไม่ดีเนี่ย เราก็พยายามสวดมนต์อธิษฐานจิต
ค่ะ
ก็ฝันถึงท่านเนี่ยขึ้นมาจากข้างล่างเลย
โอ้โฮ
นะคะ ตัวใหญ่มาก แล้วเราก็คิดว่า เอ๊ะ เราคิดไปเองหรือเปล่า ก็นุ่งโจงกระเบนสีแดง
อืม
แล้วก็บอกว่าสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราเห็น ถ้าไม่เชื่อว่าเป็นจริงหรือไม่ ถ้าบุตรออกมาแล้วให้สังเกตดูที่ศีรษะจะมีแผลเป็น
เฮ้ย
ก็ เอ่อ ตอนที่คลอดน้องเนี่ยน้องแค่ แปด ขีดเองอะค่ะ
อืม
ตอนนั้นเพราะว่าตัวเล็กมาก
ตัวเล็กมากคุณอาจารย์
ตัวเล็กมาก แล้วเราก็ภาวนา เพราะเก่งน้องก็รู้อยู่ในเหตุการณ์ก็รู้
ใช่
อืม
ตลอด แล้วก็บอกว่าท้าเลยว่าถ้าสิ่งที่เราสัมผัสมีจริง หรือว่าท่านพญายมราชที่เราฝันเนี่ยเป็นจริง ก็ขอให้เรารอด ลูกเรารอดด้วยปลอดภัย
อืมปลอดภัยอืม
ปรากฏว่าน้องมี มีที่ศีรษะจริงๆที่เป็นแผลเป็น
โอ
ก็เลยทำให้มั่นใจแล้วก็ทำให้ในการที่เราจะบอกคนอื่นต่อไปว่า
้
เฮ้ย เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมีจริงๆนะ ในส่วนของการที่เราทำดีหรือทำไม่ดีแล้วเราจะสัมผัสกับสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยมันเป็นจริงนะ
อืม
เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยตัวเราเองเนี่ยเราจะเกิดความกลัวในการที่ว่าเวลาที่เราจะทำอะไรไม่ดีเนี่ย
อืม อ๋อ ที่จะทำบาปหรือทำไม่ดีใช่ไหมคะอาจารย์อืม
เราจะกลัวขึ้นมา ใช่ ก็เลยคุณว่าเวลาที่เราบอกกับใครก็แล้วแต่ เราก็จะบอกว่าเออในการสวดมนต์ไหว้พระนะ
อืม
ในการที่เราปฏิบัติความดีความชอบนะ
ค่ะ
มันมีจริงๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่กล้าเล่นกับสิ่งที่เราสัมผัสไม่ได้
อืม คุณผู้ชมคะก็ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อในศาสนาใดก็ตามนะคะ
อือฮึ
ก็สอนให้เราทำสิ่งที่ดีแล้วก็ละเว้นความชั่วคุณผู้ชม ฉะนั้นก็ประสบการณ์แบบนี้ที่คุณเก่งแล้วก็อาจารย์อ้ายสัมผัสเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เตือนใจอย่างหนึ่งให้เราหันมาดูว่าสิ่งที่เราทำอยู่ปัจจุบันนี้เราทำดีหรือยัง และถ้าเรายังมีเวลาอยู่ในวันนี้ควรจะทำดีนะคะอ่ะคุณผู้ชมก็เป็นประสบการณ์ที่โหเรียกว่าขนลุกเลยทีเดียวต้องขอบคุณทั้งอาจารย์อ้ายและคุณเก่งมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักครู่เดียวค่ะช่วงหน้าตามศรัทธารออยู่ค่ะ